ทุกคนในวันนี้จะต้องรีบมุงหลังคาให้เสร็จก่อนฝนจะมาครับ นะ พูดถึงการมุงหลังคานะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องช่างเราก็คงจะทำคลิปนี้ไว้ให้พวกเราได้ติดตามชมเยอะแยะมากมายแล้วครับแต่ผมก็ขออนุญาตเป็นหนึ่งในนั้นนะเพราะว่าเพิ่งมาเล่นโซเชียลเพิ่งมาทำ YouTube ได้ไม่กี่เดือน แต่จริงๆตัวเองก็ทำงานช่าง ต่อเติมบ้านพวกนี้ โดยเฉพาะงานมุงหลังคาพวกนี้นะก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ เอาละครับก็เผื่อไว้เก็บให้ลูกให้หลานดูนะหรือช่างน้องใหม่จะดูเป็นแนวทางวันนี้ครับการมุงหลังคาเมทัลชีทมุงยังไงไม่ให้มันรั่วมุงยังไงจะได้ มาตรฐานเดี๋ยวเราคอยไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปดูเนี่ย ช่างจะต้องทำโครงสร้างโครงเหล็กแบบนี้นะครับให้เรียบร้อยก่อนก็คือ เชื่อม เสาคานแปรต่างๆจันทันให้มันได้เรียบร้อยโดยเฉพาะแปรให้มันตรงให้มันได้ฉากเพราะมันจะมีผลกับการยิงน็อตลงไปถ้ามันไม่ได้ฉากไม่ได้ขนาดเนี่ยยิงน็อตลงไปอาจจะทะลุไม่เจอแปรนั้นต้องทำโครงสร้างให้เสร็จพอเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นการทาสีกันสนิม ทาสีโทษทีทาสีทับทับหน้าซึ่งหลังนี้เลือกที่จะเป็นสีดำด้านนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการในการยิงแผ่นเมทัลชีทกันว่ายิงยังไงข้างบนเลยครับ เอาละครับผมขึ้นมาข้างบนแล้วครับเมื่อสักครู่ฝั่งโน้นจะเป็น ส่วนที่ผมต่อเติมทำ หลังคาที่ซ่อนแผ่นมองไม่เห็นแผ่นถ้ามองจากด้านนอกมาจะมองไม่เห็นแผ่นนะครับและด้านหลังจะเป็น เขาเรียกอะไร รางน้ำซ่อนจะมองไม่เห็นรางน้ำส่วนหลังที่กำลังยืนอยู่เนี่ยทำเสร็จแล้วกำลังจะมุงเสร็จแล้วนะฮะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมุงไปนะครับก็จะเป็น ลักษณะอีกแบบหนึ่งไม่ได้ซ่อนนะครับไม่ได้ซ่อนแผ่นซึ่ง เรามาดูวิธีการในการ ยิงแผ่นยังไงให้ได้มาตรฐานนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ มาดู วิธีการ นะฮะยิงแผ่น ต้องดูว่า ในการยิงแผ่นของเรานะครับอุปกรณ์ตัวแรกเลยนะฮะที่จะต้องช่างจะต้องมีก็คือ สว่านซึ่งผมเลือกใช้สว่าน สว่าน ดี ซี นะครับเพราะว่าอะไร มันปลอดภัย ถ้าเป็นผมโดยเฉพาะผมเป็นครูช่างไฟเนี่ยผมจะไม่ใช้เลย ถ้าไม่จำเป็นนะคือสว่านไฟฟ้าเพราะว่าสว่านไฟฟ้ามัน ลากดึงไปดึงมาเนี่ยแผ่นเมทัลชีทคุณรู้อะไรครับต้องระวังเลยครับมันมันคมมากนะ คมยิ่งกว่าคัตเตอร์อีกนะครับบาดมือบาดนิ้วได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะบาดสายสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าบาดมานะฮะถ้าเบรกเกอร์ไม่ทิปเนี่ยก็ ทีมช่างฮะเรียบร้อยกลับบ้านเก่าก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น จะให้ดีใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับคล่องไปไหนมาไหนสะดวกนะฮะนะทำงานง่าย ในการยิงแผ่นนะครับก่อนจะยิงเนี่ยถ้าเราเชื่อมแปได้ได้ขนานกันได้สวยงามได้ตรงแล้วเนี่ย เราก็ยิงน็อตตัวแรกนะครับตัวที่สองตัวที่สามกะเอาก็ได้ครับแต่ถ้าเพื่อความชัวร์เราก็ควรที่จะนี่เราก็อาจจะใช้วิธีการดึงเอ็นแบบนี้นะฮะ ดึงเอ็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ น็อตนะครับที่หัวสีเดียวกันกับแผ่นก็คือสีแดงแบบนี้นะครับที่เจ้าของบ้านเขาเลือก เวลายิงแผ่นเนี่ยสำคัญอยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับตามมาดูเลยครับ การยิงแผ่นนะครับวิธีการยิง นะเราจะต้อง อยิงให้ อย่าใช้แรงเข้าว่านะครับนะอย่าใช้แรงเข้าว่า นะค่อยๆนะฮะยิงแบบนี้นะครับดูดูเลยดีกว่าเดี๋ยวผมอธิบายพร้อมกับอตอนยิงนะครับเนี่ยฮะใส่ น็อตลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆยิงไป อ่าพอมันกำลังจะ มันทะลุแผ่นแล้วก็ทะลุเหล็กมันจะสุดแล้วนะครับไอ้ยางยางของมันเนี่ยกำลังจะแตะกับ แผ่นเมทัลชีทเราก็ค่อยใช้ ออกแรงนิดเดียว นะครับให้มันเป็นแค่ แตะกับแผ่นเมทัลชีทนิดเดียวพอนะครับ ทั้งนี้เพื่ออะไรถ้าเราใส่แรงเข้าไปนะครับเดี๋ยวมันจะอัดลงไป นะเป็นแอ่งไอ้แอ่งตรงนี้แหละครับมันจะทำให้ เกิดการขังของน้ำตรงนี้แล้วมันก็จะค่อยๆซึมมีโอกาสซึมลงไปตามหัวน็อตและก็ลงไปที่เหล็ก และแน่นอนครับมันจะเป็นปัญหากวนใจเป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านไม่พึงประสงค์เลยก็คือฝ้าจะรั่วและก็เป็นรอยด่าง ลักษณะแบบนี้ฝ้าฝ้าเป็นรอยด่าง จากจากการที่น้ำลงไปแบบนี้แหละครับนะ หัวน็อตที่ยิงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูอีกสักหนึ่งตัวครับยิงให้ดูอีกสักหนึ่งตัวนะ อ่ะตำแหน่งนี้นะครับ อ่าดูนะฮะ อ่า อ่าทะลุแล้วอ่าทะลุแล้วเนี่ยก็ พอแค่นี้พออย่าไปเอาแรงเขาว่านะครับทะลุหมดนะบี้หมดบุบหมดนะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆยิงอันนี้คือส่วนแรกการยิงแผ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปก็คือการ ยึดแผ่น ที่แปะ กับแผ่นผนังเขาเรียกเข้ามุมนะครับกันน้ำไหลย้อนนะน้ำสาดเข้ามา ติดกับแผ่นผนังปูนนะครับเรามาดูวิธีการครับ ครับไอ ส่วนที่ว่าคือเป็นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราสั่งพับมาจากร้านเนี่ยมันก็จะยาว แล้วแต่นะครับสองเมตรสามเมตร สี่เมตรก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้พอเอาเศษมันส่วนที่จะเข้ามุมสั้นๆตรงนี้นะครับ เวลาถ้าเราวางไปเลยเนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยถ้าเราวางไปเลยเนี่ย มันก็จะเกิดเขาเรียกอะไร เวลาน้ำฝนสาดเข้ามามีโอกาสที่จะ รั่วลงไปได้ บางคนเขาก็วางแบบนี้เลยครับก็ยึดน็อตไปเลยแต่ ถ้าจะให้ดีกว่าก็คือควรตัดตรงนี้นะนี่ผมทำ mark ไว้แล้วที่จะตัดนะฮะทำไม่ยากนะครับ ทุกวันนี้มันมีเครื่องมือในการตัดตรงนี้แต่ว่าผมมองว่าถ้าหากว่าไม่ได้ทำในปริมาณที่มากนะ อย่างนานๆเราทำทีหรืออะไรเนี่ยอย่างผมผมไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปเสียสตังค์ทำตอนซื้อตรงนั้นเครื่องนึเครื่องมือตัดมานะครับก็นี่ฮะใช้อุปกรณ์นี้ พูดถึงการตัดแผ่นเมทัลชีทเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ควรใช้ลูกหมูตัดเพราะว่ามันจะทำให้เกิด แผ่นเนี่ยเป็นสนิมสนิมแล้วก็หลังคาเป็นสนิมได้นะครับก็พยายามใช้กรรไกรอย่างตัวนี้นะครับก็ใช้ เนี่ยฮะ กรรไกรตัดแค่นี้เองครับเนี่ย ดูนะ นี่ หนึ่งตัดซ้ายตัดขวา แล้วก็พับขึ้นมา อ่าแล้วก็ตัดงี้ นี่ฮะ อ่าหนึ่งแผ่น อ่าแล้วก็อันที่สอง เราก็ทำแบบนี้ของเราไปเรื่อยครับนะค่อยๆตัดค่อยๆทำไป นี่ครับ พับขึ้นมาแล้วก็ตัด โอ้นะ ก็ไม่ได้ใช้เวลานานเลยครับนี่ครับ ค่อยนั่งตัดไป มันมีได้สองอย่างคือ ยึดเสร็จแล้วค่อยไปตัดยึดเสร็จแล้วค่อยไปตัดกับแบบนี้ก่อนจะวาง ก่อนจะยึดเราก็มาตัดก่อนก็ได้แบบนี้ครับก็สะดวกดี ก็แล้วแต่นะครับอ่าพอเราตัดเสร็จได้ชิ้นงานประมาณอย่างนี้เราก็ เอามาวาง อ่ะมันก็จะ ลงล็อกจากนั้นเราก็ค่อยมายิง ยิงน็อตยึดนะครับตรงนี้นะ มาดู ลักษณะงานที่เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นครับ อ่าครับนี่ก็คือ ภาพงานที่ทำเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกก็คือ จะต้องมีการตัดกรีดนะฮะ กรีดปูนเป็นแนวยาว นะครับใช้ไฟเบอร์นะครับ กรีดเป็นแนวยาวเสร็จแล้ว เราก็เอามาวางแล้วก็ ค่อยๆเอากรรไกรตัดเหมือนอย่างที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้นก็ใช้เนี่ย น็อตยึดมันก็จะได้ชิ้นงานออกมาเนียนแบบนี้ นะครับนี้เดี๋ยวฝนตกลงมาก็ชะล้างนะ สวยงามนะฮะทีนี้ไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นเห็นมองเป็นรูลักษณะนี้อยู่ เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยการใช้ซิลิโคนยิงอัดเข้าไป ก็จะเนียนตาสวยงามนะครับอ่ะอันนี้ก็คือการยิง แผ่นเข้าฉากเข้าผนังปูนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นการเก็บงานด้านข้างเขาเรียกว่าครอบข้างนะครับซึ่งครอบข้างเนี่ยโอ้มีฝั่งโน้นกับฝั่งด้าน ด้านด้านหลังฝั่งโน้นนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างสั้นๆนะส่วนหนึ่งนะไปดูกันเลยครับ เอามาดูเลยครับครอบข้างเนี่ยเราก็สั่งให้เขาพับมาเป็นรูปทรงลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะอ่า แต่ละร้านก็จะทำพับมาประมาณอย่างนี้นะครับความยาวตัวนี้เราก็สั่งได้นะครับอ่ะนี่คือครอบข้าง ผมตัดให้มันได้เท่ากับไอ พื้นที่ที่เราจะใช้งานคือตรงนี้นะครับอ่าครอบข้างก็เหมือนฝั่งนู้นนะครับแล้วก็นี่ฮะดูดูฝั่งนู้นนะครับนี่ครับอยากให้ดูฝั่งนี้คือผมต้องนอน ต้องนอนนอนนอนยึดเอานะครับนอนยึดสกรูเอาเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นบ้านอ่าเพื่อของเพื่อนบ้านแล้วก็ติด ต้นไม้ด้วยนะครับต้องนอนยิงนะทำยากหน่อยครับทำยากหน่อยอ่ะมาดูนะครับฝั่งนี้ อ่าพอได้ขนาดแล้วก็ใส่เข้าไป จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ สกรูยิง นะ ดูว่ามันได้ขนาดแล้วเราก็ใช้สกรูยิงเข้าไป ตัวที่หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ยิงอีกตัวหนึ่งเพื่อความ แข็งแรงครับ ผมนี้อ่ะต้องเล็งดูก่อนตรงหรือเปล่า นะ ให้ตรงด้วยนะครับ อืม โอเคถ้ามันได้ขนาดได้ตำแหน่งแล้วเราก็ยิง ยิงยากหน่อยครับ <laughs> ยิงยากนิดหนึ่ง อ่า อีกจุดหนึ่งครับยิงยากหน่อยอ่ะ อ่ะเรียบร้อยครับ ในส่วนของการยิงครอบข้างก็แล้วแต่ครับว่ามันพื้นที่ตรงไหนก็ แล้วก็มายิงข้างบนนะครับอ่าข้างบนก็ ใช้น็อตยาวครับ อ่าน็อตยาวเราก็ดูตำแหน่งของเหล็กหน่อยนะเล็งเล็งเล็งต้องต้องใช้การเล็งนะช่างกะ อ่าประมาณนี้ นะ แล้วก็จะยิงเข้าไป อ่าสักตัวสองตัวก็พอแล้วครับอันนี้ อ่า นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับนะตรงนี้อ่ะอันนี้ก็คือครอบข้างครับเดี๋ยวเราไปดู ภาพรวมของทั้งหมด ในการทำการยึดหรือยิงหลังคาเมทัลชีทครับโดยภาพรวมโดยสรุปทั้งหมดครับ โอเคครับเป็นไงครับนั่นคือทั้งหมดของการ ยิงแผ่นเมทัลชีทนะครับก็เมื่อกี้ล่าสุดก็คือการยิงครอบข้างนะมาดูนี่ฮะชิ้นงานที่เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับครอบข้าง อ่านะครับโอเคครับ สำหรับการ มุงแผ่นเมทัลชีทนะครับ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับถ้า พวกเราดูแล้ว เห็นว่ามันมีประโยชน์นะก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่องกรูเจียงครูช่างด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศหรือว่าดูภาพรวมทั้งหมดของงานที่เสร็จแล้วนะครับไปดูครับ นะครับเราก็ดูภาพ บรรยากาศนะฮะงานหน้างานเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นด้านบนนะครับ ก็ยังยิง ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือนิดหน่อย ก็มี <laughs> ช่างฟันน้ำนมก็อยู่ข้างล่าง นี่ครับเป็นภาพรวมทั้งหมดของงานมุงหลังคาเมทัลชีทครับ เดี๋ยวรอครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ